พี่น้องเพิ่นสิพาไปเบิ่งกันแรงทองเกลียวแบบมวยไผยเห็นจะกเถื่อซะกรมาสั์ล้วนเนาะนี่พันใหญ่พ่นคือหลวงพ่อเราพาไปอันนี้ด้านหัวรัฐถาดอันนี้หัวรัฐถาดเนาไปนี่มันิมียังกามีหินตั้งเงาเนี่ณเ่าแบบคือถาดคือยังนี้เนาะเป็นถาดุข่าห้าวเจอตอ่าเจ็ดลอยไปพี่น้องไปเบิ่งกัน่อยกับคบเห็นจากเถื่อกันเพิ่นว่าเพิ่นมี บุมีคนมาเบ่งดอกเซนวนี่ยบ้มีใครมาเห็นดอกไปไล่เลยเนี่เนาะไล่เลย โน้ำจะน้ำใสนี่ก็น,น้ำคำน้ำคำไหลตลอดแหละตลอดพ้นกันเนาะเฮ็ดบดอันนี้ เอ็มคอนท่านเลยเกลืเฮ็ดบดก่อนในระหว่างกลางทางไปดูทีนองในระวางทางไปฮ่าดูอันนี้ปลาเฮ็ดบดเต็มขอนเนาะอืมอ่าเฮ้ยแต่เราข้างในยังไงงำงำงำดูดูดูนี่บ <pigs> ้านเฮ็ดบด ไเบิ่งเันแนว่แปลกแ่งเละของข่าแกวัตถุบูฮานมาจะได้ลอยจะได้พันปีเลยนะเนาะเพื่อว่าปรากฏการธรรมศาสติที่สร้างไว้ไปเบิ่งน้ำกันหน่อยน้อยหอดไกลเติบเรามาเนยก็เมื่อยเลยลอยเลยดันกวงเลยอันนี้ข้าจะมาหาเข้าอยู่ข้ากินได้เนาะ เดเป็นหินนะนี่ผักคุ้ยงัวผักคุ้ย้าวินเขายาดีชน้นั่นว่าอนนันนมาก้พน เ,เ,เป็นแบบหินคุ้นกันขึ้นนะเนี่ยก็จะเอิ้นด้านถ่าอันนงเงี้เนี่ยเอออันนี้ก็จะเอิ้นด้านถ่าด้านถ่อนนนอาอืม โอ้ยยังคือคเอาขึา้นไปตั้งไว้นี่เนาะอ่านี่คนใส่เสื้อว่าด้านถาดด้านถาดอ่าสเผอ,เอบ้านเขาเจ้าขอบเขตบ้านเขาเจ้าเขาเอินด้านถาดด้านถาดอเอ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อเออเอ้าขอบอกคนนะี่

อยังอีกยังหลายมองเลยพี่น้องเ้าจะงงไปบึงเออโอ้เจ้ามาดูเจ้วเนาะมาดูแล้วเคยลองเที่ยวบนหากินเออแต่ถือว่ามาหาอยู่หากินเขตนี่เหมือนกันเขตนี่บนหากินแต่เนี่ยหน่อยจุ่ไห้จะทำสัตว์เนาะหู่ชักมาละเขตเนาะหู่ชักคู่มองเลยหู่ชักคู่มองเลยอันนี้คือลุงพรเนาะที่ว่าเราเคยมาประจับอยู่เขตตัวนี้เนี่ย อันนี้เป็นด้านธาตุนะสื่อเนาะกันเข็ดบันบากกันเข็ดบันบากบากคุ้มคำเฮาเนาะบันบากคุ้มกันสดงกับเก่งปิ้งเอ้ามึงดูหนึ่งเห็ดเนาะในบริเวณมันเป็นคือคือเห็ดเอาไว้เนาะข้างในเห็ดก็เห็ดแต่สมัยแต่เก่าแก่พันตะกี้เนาะแต่พอแต่แมื่อว่าแต่ข้าวบุรีรันผลับหลายพันปีไปแล้พื้นนี้มันชิมีแนวอยู่ด้วยเออนี่แน่วเลยกระดูกกระเดี่ยบแต่ฝืนมันชิเป็นที่พันตะกี้ S <S อันนี้ข้าวหอมมะมีอ่ะจำนวนข้าวหอมมะฟัวโอ้ยังมีอีกตัวบนมัวอีกเนาะอันนี้มีอ่ะเนาะตัวแม่ว่าใั่ไจ้ะโอ้น,อนี่พี่น้องถือว่าพวกนักท่องเที่ยวที่ว่าบยุบยเคยมาเที่ยวของเคตัวนี้เพื่อว่ามันบวมมันว่ากำลังคนพบอันนี้เขาได้เสื้อผ้าบ้านเขาเจ้าันนี้เขาเห็นมาแต่โดนแล้วแต่รุนพ่อรุ่นแม่ซะแต่ยังว่าเบมันเป็นกระด้านกว่างนี่เราไปตัดท่องเที่ยวได้พี่น้องเลย ไปต่ออีกอันนี้ก็จักซื้อจังได้คนนั่งซื้อไปเบิ่งโตตะทุบผู๊บทุบผู๊แม่ได้มีผู๊มีแม่โอ้อันนี้กัคขากันอีกพี่น้องดอคนก็มานอนอยู่เนาะโอ้นี่ห็ดนี่มันเป็นยังไงเนาะจะคือเขาเห็ดเอ้า ไปสัป่นเปนสัป่นเ,เปสั่นเปสั่นยังไงเ้นแบบคือเอาหินมาตั้งไว้นะพี่น้นนองเ้ยคือเขาก่อไว้เออดันทดัด ะล้วบิางว่าจะว่า <calves> ต <and section> <has Sag ami> ัวผู้ตัวแมียตัวผู้อีกหน่อยเนาะมามามาผีมาอยู่จุดนี้ส่วนเราเป็นผัวผัวโอ้ยังมียังมีตัวผัวอีกเลยพี่หลองยังมีตัวผัวอีกดาดด้าแมดงว่าเพิ่บ่นบัเพิ่งเอิญว่าด้านผาดนี่เจ้าเกิดมาเจ้าเห็นเหรอบ่ก่อนเกิดมาเห็นเห็นรู้แต่พ่อแต่แม่ครับแต่พ่อแต่แม่บอกว่าไล่ไล่ไล่ผีหรือไลยหลานผีก็ได้ พราะแท้กำรับลักมื่อลักหลานจี้วาชันชเ้าแต่พวกไปเข้าเกิดมากขึ้นอยม่ที่ที่เออ่าชัดชาเขาแบบแปลกแบบประกานมันแบบนี้กัน้อยนักได้ชิมีได้บุรีมีได้ถ้าพอเมืองอัมทองนี่เห็นไหมมองอะไรท่องเที่ยวที่ช่วยงานไปเบิร์นกขบพวอีก ข้าสิไปข้าก็เอาดอกใหม่ดอกต่อไปมีพัวเป็นพัวมีพัวมีเมียเน้งเออเป็นเอิดแนะนำบ้านขาเจ้าเออมาช่วยแต่เน้าเออช่วยอเป็นอัไนีนะ ดีแม่ด้อเออขออนุญาตบัดคำเด้อบุรีมาดูดูเด้อบุรีมาดูดูหาเปียเด้อมาเบิ่งมามาชมอะซะเราเคยเห็นมาชมเรเคยเห็นเคยเห็นนะอ่าอันนี้ถาดถาดผู๋ผัวอ่ะซ้ะบางมาเบิ่งก่อนนั้นเป็นถาดผู๋มีข้าวอื่นด้านถาดด้านถาดแล้วทีมาของด้านถาดคือเป็นคือถาดพี่น้องเป็นหินมัดอืมแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงเด้อ มือนี้ซีมียังเนาะหลุดน้ำกันได้พี่น้องเด้อเฮอกันเด้อเออเขาจะเอาเงินมาใส่กนนี่หลุดน้ำกันเด้อเขาเมมันหมดแลเหละกอะปวดกินหมดหมดแล้ววกินมี่ยมีแต่ชุนๆนี่แหละนี่ด้เหล็กนี่ด้เเล็กแดงเลยใช้ขังมันนะ ซองหนึ่งนีเด็กเออนี่เด็กนี่นี่นี่ห้าห้าหกหอหนึ่งชื่อเลยเด้อาศูนย์ห้าห้าหกหกหนึ่งนศูนย์สามศูนย์ห้าห้าหกหกหนึ่งเอบอกส่ใจตัวเองในคนมาเดเออเอ้อันศูนย์เดียวนี่เฮาเฮาเห็นนี่ฮันมนยังนี สามศูนย์ห้าหกหกหนึ่งจับเอาอย่างเงี้ยเหอจ้าเบ้าเกลือยเอาเด้อพี่น้องเด้อเอยู่เซียงโฉกหินกับหินแฝกเลยเนาะเด้อนี่หินมันเป็นหินหินกะอะไรเราเด่เนาะคือว่าอันนี้คือธรรม้ามาศาสางไว้พี่น้องใช้พันปีแล้วแหละคือคือเห็ดเอาเนี่ย กระสิเห็ดเอาแล้วแต่ขาดดึกดำบันดาก,กี่เนะเาะแต่หลุ่นม,มันดินอ่อนเนาะถ่ายกระจายถ่ายกระจายโดยงวดโอ้มันของเมียกระสิมีกงไฮเดอ้อตัวนี้จะกงไฮไง,งกวัวกระสิมีกงไฮเด้อเพราะว่ามันกงไฮอันเดียวกันไฮมีคือเก่าเดอ้อนี่หรอ,อ คือว่าเห็นน้ากันขั้งแรกในชีวิตน้องมาฮามาลินมาเที่ยวตัางมาฮาอยู่หากินโอ้ผันโูนกำลังเห็นทะอแรกว่านไงขั้งแรกเลยอ๋อเรื่องแรกของชีวิตอยู่ดีไม่แห้งได้มาเห็นเลยลำรวยลำรวยได้บาทอยู่ดีไม่แห้งเจจบนพอเป็นบุญตาเนาะได้เห็นในยินแต่หมวกมาเบิ่งกับตาตัวเองได้จังเห็นสิบปากเปล่าบริทอตาเห็นไหมเอ่อแมนเลยตาเห็นละบริทออมือบาย นี่น yes euh. ั่นเลยไปตอนนีเานี่มาสอบดวมาถีเลยดบเดบเดกะลามึงซับมึงทองชื่อว่าว่า้ายว่าไนะตดบนี่อือบอ้วนเลยเนาะร่าตัวตอ่อนตัแก่ปนกันโอ้ยยังอ่อนนี่ cái chưa qua treo chèo chưa qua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  chưa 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 เอาละคนเดียวนิคือชอบเมื่อหอดชนงลจะแบ่งกันเอเบื่อเทือกูเลยเทียกเจ้ากูเล้ครับพทางเมื่อโอ้ยชอบแล้ขาใเทียวเอาไปหนอรออมัดไว้ก็นะรับพบตัวายดเอาไกรสอบเลยได้หนอูตอบน่

กำลังออกเนาะใบกระละของกำลังออเห็นเบื่อบ้าข้าตะแล่นเร็วนะเม่าม้าพี่กระตุ้มบนบ้าบุญเล้เหรอแต่ละปีคัวเอาเนี่ยมันเต็มเต็มไปครูไปบ้านเลยเนาะไปหากระมวลหาเก็บเห็ดเนี่ยจะบอกเนาะมันหลายเว้ยเก็บเอาคออกหนึ่งกรเรือกินเลยนี่ยมวนแล้วเนาะโอ้เห็ดอันนี้งามเลยเห็ดเดี๋ยมันน้ำ เนื่ยลำทางนี่พ่อพอปลากันดูตั้งๆตั้งให้ใจหานี่เฮาตั้งใจหานี่ได้ลายเห็ดวาแล้วได้แลาะอพุระชอบดูขนาดเก็บอยู่บ่อเดียวก็เป็นสอบเลยปลาลึกปลลึกปลลึกปลามันกรอบสองหาอันนี้คลาลึกมันเลยปลาลึกผมอ่ะอันนี้ปลาเห็ดบดตายมาบนคอนม่อีกไปเดินต่ออีกคือว่า หาเห็ดบนน้ำทางพี่น้องบริเวเข้าป่ามีแต,ต่แหล่งน้ำทางอย่างเดียวโรดโขนาดเก็บน้ำทางก็เลยกลายปลย่อยเลยเขาเจ้าบ,บริเวหามาทางนี้ไกลนะเขาเจใใ้าจบ,บ้านประหอดหรืออะไรเนาะ hết bớt đi đấy hết bớt đi bỏ bỏ nhảy vào đây bỏ từ đây bỏ từ bỏ nhảy vào đây nhảy thẳng lằng thế ừ. oh, lại lại เก็บมาเรื่อยๆพี่าง,งเงี้ยเป็นเส้ลองเอามันบมวดเดเลาะปลาท่านเลาะปลาที่ได้ลายนี่ใส่ช้ทากน้ำไผ่น้ำไผ่ หลุดกันหลาย,ลาย <c oughs> กำลังหลุดออกโอ้โหพร้อตนตะมัใหลอนอู้ยสุนสุนสุนโอนะ้ยใส่แล้ว เต็มเสือพี่น้องเลยเอาเอาหุ่ไเลอ๋อเล่นต่ออีกฮึหาเจ็บบกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบดตามทางทางเมื่อเฮ็ดเราต้นบ่มีเราสิย่างหาหลอกเอาเนักสิ่งอย่างอีลาย่างหาหลอกเอานี่งแต่ละได้ อุปสรรคเข้าพี่นนอะนี่คือส้ายพัดลมรถไทยนี่ขาดแล้วเลยนี่ทางท่าเฮาดำเนินต่อไปไปบ่ได้เพราะว่าจักหอนคือหอนขึ้นฮาตรงเลยิดล้วไปบบได้ลด้ลดตองหาวิธีดัดแก่เนาะทับาำหอนบ้านผ่านแล้วผ่านศูนย์ผิดสิหาวิธีแก้ไข

นี่แค่กวาดผ่านต่ลไแผนที่หนึ่งบผ่านพี่น้องทำไมอีกศูนย์เหรอจีกกสาพารบาทไปบหอดลักลกแต่ว่าบุ้สายพานเห็นลกหนามฟูถึงตาดตาดระเบิดได้ลดทีที่หนึ่งบเลยผลเอาแบบนั้นอีก bạn nào đấy xí đì xí đì phấn cho bò nào à, Đây cả Bươn mưa hay hoắt bạt, này, này hút nào. Hút nào. lút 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 rồi, này, เืบอบผ่านได้เห็ดไหมพี่น้อยเลยมีหน่อยตายอตัสุดี้ดายโงตดวตีกินดี้ว่า ปินแยมันรุดเลยหาุดแล้วรุดแล้ว่าต์ีถ่ายสุดสุดถ่ายได้เรือบุได้ยอนู่ในี้และเอาอันนั้ตีเอาใบตัวหนึ่งขอกอนเอาสายมันขอก่อนตีเปล่าเออหก็ไ่ามนสายอด หันเขาน้ำแต่ก <and alcohol> ็ค mm ่อยงัดงัดเอาบ่เนี่ยหันเขาน็อตมันงานเล่งแล้วงานหนักหน่วงแล้วสุขภาพนี่เสุขฮาพนี่นี่หันกระเป๋าหันตึงก็คอยงัดสายพันเอาน้ำหันเขาไปเรื่อยๆแต่ซ้ำคาธรรมันได้รถไทยมันต้องมีซ้ำคาถึงหันง่าย่ายสุดขาบโไรยตัวนี้กืบเมื่อบโไรยแล้วไหม มีว e ิธีเดียวที่แก้ไขได้เฮ้ยังอนยังเล่งไหวเอาเล่นปรเด็นมึงเล่งไว้านเนี่ย <refugees> ใ้ภาพมอกี <ious> ้เอาห้ามจ่อเอ็ดเต่อก็เป็นก่อเป็นก่อ ว่าได้พี่น้องเลยได้ไปเลยแล้วได้ได้ได้ทำระยะน่ามอเดือย่างนั้นน่วนเนะววนเนี่ยมันเลยอยาไม่นเ้ืันหอดเพื่อนอ่ะเดินทางไปเรื่อยพี่น้องไปที่หอดขันได้และมือนี้ มันจะแนวเกลี่ยแนวจูดเอาะลดก็ได้และการเดินป่าเพราะว่าเครื่องมือเข้าบุกบมันต้องได้แก่ไทยหาทางแกไ้ไขเพให้เมื่อหอดบาดอ้าวอ้าวรถมีเบรกนี่สักกระดึ๊บรถมีเบรกอุจักนี่รถมีเบรกเออ เยอะเมือไทยก็เจ้าอีกคันหนึ่งเขาข้าเจ้าเขาไปหากินคือกันพี่น้องเสุขคนสุบูมีเบรกรถก็ได้เจตรถพิการแต่ก็ไปได้ไก้ที่หอดทางแดงเลยเด็กนี่หมวกไป่หดเลยห้องก็ในก็หอดทางแดง

เปิดแล้วบ้านเนี่ยบ้านน้องสะพังนะว่าคอยยังสิเดียมื่อต่ออีกเมื่อเมื่อต่ออีกทีมันจะใส่เมื่อได้แบบเมืองเออตัวต่อไทยหอดแต่บ้านนี่ หลุดวัเพ่ก็บหอดึงแล้วบันเนาะรถไปเพ่แล้วสา,ายผ่านผัานล้มขาดพี่น้องเลยเกือบมาก่ปได้บันน้องสะพัง

เขาก็เดินทางมาหอดบ้านพอดีบานหายผ่านพันโอ้ขอยังจะเดินกลับไปได้อยังไกลเตอนาะพันซุนสนดนะเฮาเนาอไอต่ออีกเดี๋ยวสิหอดรถดเพสผ่นสายผนพันุลมขาดก็สามาหอดแต่เป็นอะไรง่วปล่อยไ่อย่ะเสรพูดแล้ว